สวัสดีครับผมแม่พี่น้องปองไปสุขุมทุกคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดียามเช้าอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์1997นะครับตอนนี้ กับทีมงาน รถ12ล้ออุบลสายัณต์ซาวด์1997ติดเครื่องเสียงระบบไฮบริดครับกำลังปรับปรุง ตู้ลำโพงใหม่ครับ เพราะว่า เล็ก ครับตู้เสียงกลางมันหักเนาะครับนะเพราะว่ามัน เล็กมันบ่ดีนะครับจะเป็นเล็กใหม่เล็กหนานะครับตอนนี้กำลังสิยก ระบบไฮดรอลิกขึ้นครับผมนี่ห้อง สองห้องโอ้นี่เล็กห้องอย่างดี นี่ไง กำลังยก เสียงกลางเลยนะครับ เสียงกลางมันนอนลงสีแล้วครับเนาะเพราะว่าเด็กหลักเสียงกลางมันกะกันใส่มันเด็กบางมันก็เลย งอนะครับเปลี่ยนใหม่ ใช้เด็กมาตรฐานกว่าเดิม ขณะนี้แต่ ตู้เสียงกลางก็ยังครับแคบนะครับต้องหามอนิเตอร์ใส่ น้ำช่องน้ำยั้งเอาครับพวก มันมีที่มอนิเตอร์ครับผมนี่ครับสองล้อสวยงามมากครับนะครับ สองล้ออุบลไซซาว1997ครับ ครับกำลังยกนี่ครับ ยกตู้ลำโพงขึ้นซ่อมแซมเนาะครับเนาะครับ ฝนก็เริ่มหาย เริ่มออกแล้วครับฝน ครับเริ่มกระตุกดินนิดหน่อยก็เศร้าไปแล้วครับนี่ จานข้างนอกกำลังนั่งอยู่เทิงผมกำลัง เช็คนะครับนี่นะครับย่ำบ้างก็ เช็คนะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับก่อนออกการออกงานเนาะครับเนาะ นะครับช่วงวันที่26ถึง29มหันกะ รถคันนี้ก็มีงานอยู่แต่ว่ามันหนามันฝนครับก็เลยเลื่อนออกไปครับยกเลิกครับเพราะว่า ย่านฟ้าย่านฝนเนาะครับเนาะ ฝน จานข้างนอกนั่งอยู่เทิง นะครับกำลังจะยกเสียงกลาง ขึ้นมาซ่อมครับเมื่อวานซ่อมบ่ทันแล้วครับ นะครับสองคัน ส่งเฮ็ด ให้มันเรียบร้อยครับย่ำอยู่กระดังแล้วครับเนาะ เมื่อวานแต่สิเป็น12ล้อหลายฝ่ายกำลังเตรียมตัวสมัครคอมเมนต์ครับ จะเป็นทีมงานเฮาทีมงานแสงทองฟินแลนด์ตอนนี้กำลังก็ เพิ่งได้ซื้อใหม่มาใหม่ก็ได้นี่กำลัง เข้ากรอบอยู่ครับ รับรองท่านวันที่1นะครับเพราะว่าจะไปตั้งวันที่1เนาะครับเนาะ ทีมงานเฮาก็สิเร่งมานี่วันที่29แล้ว29 30ก็ นี่ครับ29 30กะคงสีแล้วนะครับเนาะนี่กำลังเข้ากรอบตัว สำหรับ แผ่นอัดใหม่ของวงแสงทองฟินแลนด์นะครับ สนับสนุนโดย จาก หัวหน้าแพรวพราว แสงทองครับให้ยืมเงิน ค่าเครื่องมาซื้อใหม่ก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้โอ้ใช้จ่ายหลายนะครับก็ จะได้ออกการออกงานนี่ ผมมาจักสื่อสีท่า เวทีท่าสีแป้น นะครับซ่อมแซมลำโพง ว่าจะซื้อลำโพงก็ซื้อใหม่ครับ10 20ลูก20หน่วยครับผมเอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเสียงกลาง เสียงกลางใหม่ของวงแสงทองฟินแลนด์เสียงเบสก็เป็นตู้เก่ากับอเมเจอร์ครับผม เสียงกลางใส่ตัวใหม่แล้วครับนี่ครับ มัน ครับ นี่ครับอาจารย์ขาวแล้วก็โอ้ อาจารย์ขาวนี่เป่าตลอดเลย
เนาะ
ฮะ
คนขันหนึ่ง
ใช่ก็
ว่าเราเอาไปขันหนึ่ง
เดี๋ยวใส่เล็กได้เสริมเล็กให้มันเรียบร้อย เพิ่นจังเสียอันนั้นให้ เนี่ยทีมงานเฮากลับมาพุ่น เตรียมพร้อมจะออกการออกงานนะครับวันที่1ครับเดินทางสู่บ้านพัก แสงทองฟินแลนด์ บริษัทผู้ใหญ่บ้าน ฟินแลนด์นะครับเนาะ นะครับตอนนี้กำลังเด้ง ทำแป้นใหม่ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์นะครับ ชุดหนึ่งกับไปออนทัวร์ซีไปงาน สังขะยังบ่ทันมาครับไปงานเมื่อคืนนี้ครับแต่กำลังเดินทางกลับนะครับเนาะ มีงานอยู่สังขะครับมี ชุดใหญ่ชุดเดียวที่ออกงานครับ นะครับ ก็จะได้ออกการออกงานนี่ต้องลงทุนหลายครับ เพราะว่าอยู่นี่มีหลายชุดหลายหน่วยนะครับทาสี ซ่อมแซมลำโพงแน่นะครับ ตัวแท้ก็ยังบ่ทันแล้วครับเพราะว่าสร้าง เหตุหลายอย่างนะครับตอนแรกสิไปก่อนก็ได้หยุด รถแห่ไปก่อนเอามาเร่งเอาตัวสิไปงานก่อนคือ วงแสงทองฟินแลนด์นะครับจะเปิดวงก่อนก็ต้องเฮ็ดแป้นให้มันเรียบร้อยก่อนครับพอ แล้วทีมงานเขาออกมาแต่เช้าครับตื่นแต่เช้าครับถ่าแต่สร้างครับเพราะอันนี้โมเมนต์สร้างนะครับเลย ทีมงานผู้ซอยครับนะครับที่เอามาซอย พักซอยดันไว้
ยายเขาหน่อยมันก็เก็บเขาหน่อยเนาะ นี่ว่า กินยังเนี่ยหลายที่ เขายายเนาะ ที่ยังมีห้องเอากระสอบที่หรอ
ครับรอจะสร้างอ้วนมาสร้างอ้วนท่านมาเลยครับ รถแห่ก็หยุดพักก่อนหยุดแห่ก็ มีงานวันที่5ที่6คือกันแต่ว่า ทีมงานนี่ก็สิเดินทางวันที่1เนาะครับเนาะก็ต้องเฮ็ดให้มันเรียบร้อยภายในวันที่30เนาะครับเนาะ นี่ครับ รถ12ล้อเฮากำลัง ยกขึ้นกำลังสิ กับเพิ่มเติมเหล็กใหม่เหล็กรองตู้ครับเสียงกลาง มันหักจากขนอเรา กำลัง เฮ็ดให้มันแล้วว่าซั่น ต้นเดือนก็สิมีงานด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วครับเด้อเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ